สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเอาเจอกันอีกครั้งนะคะในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ สัปดาห์นี้ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็เจอกันในรูปแบบของ on demand นะคะ ยังไม่ได้เปิดการเรียนการสอนแบบ onsite นะคะเพราะว่าสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยยัง ยอดยังไม่นิ่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังต้องดูแลตัวเองกัน ดีๆอีกนะคะอย่าประมาทแล้วก็การ์ดก็อย่าตกนะคะแล้วเราก็จะผ่าน วิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสู้ๆนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะเราก็มาเจอกันในส่วนของเสริม ประสบการณ์สาระที่2เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ หน่วยชุมชนของฉันนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องตลาดน้ำคลองแหและ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะคะบอกเลยว่าชุมชนเนี่ยก็คือ พื้นที่ที่ กลุ่มคนพักอาศัยร่วมกันอยู่นะคะทั้งในเมืองและก็ชนบทนะคะ และมีสิ่งอำนวยความสะดวก ในการดำเนินชีวิตเช่นถนน การประปาการไฟฟ้า โรงพยาบาลวัด โรงเรียนนะคะ และก็ห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะคะมันก็จะมีอยู่ในชุมชนเหล่านั้นนะคะและ เด็กๆทราบไหมคะว่าในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมีหลายชุมชนเลยนะคะอย่างโรงเรียนของเราเนี่ยโรงเรียนบุญเลิศอนุสรณ์เนี่ย ในบริเวณใกล้ๆโรงเรียนบุญเลิศอนุสรณ์เนี่ยก็จะมีชุมชน บ้านกลางนาชุมชนหัวรั้ว แล้วถัดไปหน่อยก็จะเป็นชุมชน หน้าสวนสาธารณะชุมชนหน้าค่ายชุมชน วัดกองเปรแล้วก็ชุมชนน้ำน้อยใช่ไหมคะเอาและ ย้อนมาอีกก็เป็นชุมชนตรงนั้นชุมชนคลองแห แล้วก็ ชุมชนหัวรั้วนะคะ ชุมชนป่ากันอะไรแถวนั้นก็มีนะคะแล้วก็ในชุมชนคลองแหเนี่ย เด็กๆทราบไหมคะว่ามีสถานที่สำคัญอะไรเอ่ย ที่ชุมชนคลองแหเนี่ยที่อยู่ใกล้กับวัดมันจะมีลำคลองใช่ไหมลูกลำคลองแล้วก็เทศบาลตำบลคลองแหเนี่ยเขาก็ เปิดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาเรียกว่าตลาดน้ำ คลองแหนะคะในตลาดน้ำคลองแหเนี่ย จะมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปอาหารเครื่องดื่มเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยมันจะมีเป็นคลองอยู่ใช่ไหมลูกแล้วก็มี แม่ค้าเนี่ยจะนั่งขายอาหารอยู่ในเรือใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยคงจะเคยไปเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองแหกันทุกคนเลยนะคะคุณครูก็ยังเคยไปเที่ยวเมื่อก่อนแต่ว่าช่วงนี้ก็พอดีเกิดเหตุการณ์วิกฤต โรคไวรัสโควิดเนี่ยมันระบาดใช่ไหมคะ ทำให้ทาง จังหวัดจึงสั่งปิดใช่ไหมลูก อย่างเมื่อก่อนเนี่ยมีชาวต่างชาติอะไรมาเที่ยวเยอะแยะเลย มีรถบัสจอดเต็มเลยนะคุณครูก็เคยไปเที่ยวเหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะเปิดลูกตลาดน้ำคลองแหเนี่ยก็คงจะเปิดกลับมาเปิดเหมือนปกตินะคะ ถ้าเหตุการณ์คลี่คลายลงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะตลาดน้ำคลองแหยิ่งมันจะมีการจำหน่าย ของเขาจะเปิดเฉพาะ เสาร์อาทิตย์นะลูกนะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนเนี่ยหยุดงานเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วไปหาจับจ่ายใช้สอยซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของกินของใช้นะคะนอกจากตลาดน้ำคลองแหแล้วเนี่ยก็จะมี บริเวณใกล้ๆโรงเรียนเราเนี่ย จะมีห้างสรรพสินค้า อะไรเอ่ยบิ๊กซีเอ็กต้าใช่ไหมลูกบิ๊กซีเอ็กต้าเนี่ยอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้า ขายของเยอะแยะเลยเป็นแผนกแผนกนะคะพอเข้าไปในห้างบิ๊กซีเนี่ยข้างล่างนี้จะเป็นศูนย์อาหารใช่ไหมลูกเป็นศูนย์อาหารแล้วก็ มี โฮมโปรแล้วก็มีการจำหน่าย เสื้อผ้า gift shop โทรศัพท์ แล้วก็มีธนาคารด้วยใช่ไหมลูกมันจะครบวงจรเลย แล้วก็มี MK ด้วยใช่ไหมลูก สุกี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้น2ก็มี การขายสินค้าเป็นแผนกแผนกแผนกไฟฟ้า เครื่องกีฬานะคะเสื้อผ้าสำเร็จรูปซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะแยะเลยใช่ไหมลูกเด็กๆเนี่ยเคยไปเที่ยวกันแล้วใช่ไหมคะที่บิ๊กซีเอ็กต้าเพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงเรียนเรานี่เองนะคะเอาต่อไปเดี๋ยวในส่วนของชิ้นงานก็บอกว่านะคะวันนี้ให้เด็กๆเนี่ย วาดภาพ สิ่งของที่พบเจอในตลาดน้ำคลองแหและ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะคะลูกก็แบ่งอาจจะแบ่งเป็นครึ่งก็ได้แบ่งโซนก็ได้ลูกแบ่งนะคะซีกด้านนี้อาจจะเป็นสิ่งของที่เราพบเจอในห้างบิ๊กซี ซีกด้านนี้อาจจะเป็นสิ่งของที่เราพบเจอที่ตลาดน้ำคลองแหนะคะลูกก็แบ่งได้เลยนะคะ ลูกเลือกวาดได้เลยตามจินตนาการที่เราเคย ไปมาพบเจอมานะคะเมื่อวาดเสร็จแล้วลูกก็ต้องเป็นไงคะระบายสีให้สวยงามด้วยพร้อมกับฝึกเขียน ชื่อชั้นด้วยนะคะ